สวัสดีค่ะ พบกับพี่นินนี่อีกครั้งนะคะ วันนี้นำเสนอข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการขอวีซ่าเข้าไทยนะคะอันนี้พูด ตรงนี้คือรวมไปถึงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศ และกำลังจะบินเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติก่อนจะเข้าไทยนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือหนึ่งขอใบ ซี โอ อี นะคะสองก็คือ จองโรงแรม กักตัวนะคะว่าต้องดูก่อนว่าคุณจะกักตัวแบบไหนนะคะคือถ้ากักตัวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือสมุยแซนด์บ็อกซ์อะไรพวกนี้จะต้องจองโรงแรมที่มีสัญลักษณ์ชาพัฒน์นะคะถ้าเป็นในโครงการของแซนด์บ็อกซ์ทั้งสมุยทั้ง ภูเก็ตนะคะทีนี้ถ้าเป็นโซนกรุงเทพหรือพัทยานะคะที่เขามี มีโครงการที่กักตัวแบบ เอ เอส คิว นะคะตรงนั้น ในการกักตัวตรงนั้นก็จะเป็นเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็ยังต้องขอใบ ซี โอ อี อยู่ดีเพียงแต่ว่าเงื่อนไขระหว่างภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สมุยแซนด์บ็อกซ์แล้วก็การเข้ามากักตัวแบบปกติที่เป็นกรุงเทพหรือพัทยา ในในการดำเนินเอกสารมันค่อนข้างจะแตกต่างกันนิดหน่อยก็แค่นั้นเองเนาะแต่โดยโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะกักตัวกันที่ กรุงเทพหรือพัทยาอันนี้นะคะถ้าเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือสมุยแซนด์บ็อกซ์เนี่ยถ้าเขาคือรับเฉพาะคนฉีดวัคซีนอยู่แล้วไงคะตรงนั้นก็คือกักตัวแค่เจ็ดวันนะคะดังนั้นที่มีคนทักเข้ามาถามพี่เยอะๆว่าโอเคได้จ่ายโรงแรมไปแล้วในเรื่องของกักตัวที่ ภูเก็ต จ่ายไปแล้วนะคะสิบสี่วันจะทำยังไงอะไรเงี้ยพี่ก็เลยถามกลับไปว่าเอาแล้วคุณจองโรงแรมแบบไหนถ้าคุณจองโรงแรมสองที่หมายความว่าเจ็ดวันแรกกับเจ็ดวันหลังเนี่ย มันก็ต้องดูเงื่อนไขแล้วว่าคุณตกลงอะไรกับเขาไว้นะคะแน่นอนเจ็ดวันแรกอ่ะคืออยู่ในช่วงควอรันทีนอยู่แล้วถึงแม้ว่าคุณจะออกไปข้างนอกได้นู่นนั่นนี่ที่ที่ไปไปในเงื่อนไข ในบริเวณตามที่เขาอนุญาตนะคะแต่ไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดอ่าวันหลังของอีกโรงแรมหนึ่งเนี่ยคุณจะได้เงินคืนหรือไม่ได้เงินคืนเนี่ย อันนี้คุยกับทางโรงแรมเอานะคะเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขเนาะมันก็เป็นการจองที่นอกเหนือจากเจ็ดวันแรกนะคะก็คุยเอาค่ะในข้อตกลงว่าเขาจะว่ายังไงนะคะจะได้คืนหรือไม่ได้คืนอันนี้พี่ไม่สามารถตอบแทนได้อันนี้คือต้องไปถามโรงแรมเหล่านั้น แต่กลุ่มกลุ่มที่กักที่กรุงเทพนะคะกักที่พัทยาที่ จองโรงแรมไม่จองโรงแรมไม่ว่าจะเป็น เอ เอส คิว หรือ เอ คิว นะคะเหล่านี้ก็ คุณได้กักตัวเจ็ดวันแน่นอนสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วและสำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนครบโดสแต่ว่าได้ตรวจวัคซีนแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ test นะคะซึ่ง ก่อนเข้าไทยต้องตรวจนะคะบางประเทศก็จะมีกำหนดว่าไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงบางประเทศก็บอกว่าภายในสี่สิบแปดชั่วโมงอันนี้ก็ก็ก็ดูแต่ละประเทศเงื่อนไขของแต่ละประเทศเนี่ยและก็อยู่ที่สายการบินด้วยนะคะตรงนั้นเนาะ อ่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้รับวัคซีนก็คือต้องตรวจโควิด test แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ test ก่อนเข้าไทย และไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนต้องขอใบ ซี อี โอ ก่อนเข้าไทยนะคะ เพียงแต่ว่า ในกรุงเทพกับพัทยานะคะที่ที่เขามี State Quarantine ตรงนี้นะคะในค่าตรวจวัคซีนค่าค่าตรวจโควิดนะคะสองครั้งเขาจะรวมเข้าไปแล้วในการกักตัวของโรงแรมนะคะแต่ถ้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือสมุยแซนด์บ็อกซ์อันนั้นคือจ่ายค่าตรวจโควิดแยกนะอันนั้นไม่รวมกันอันเฉพาะในกรุงเทพกับพัทยาในโซนนี้นะคะที่เขา คิดรวมไปแล้วแล้วทีนี้ทำยังไงคนที่จองก่อนหน้านี้นะคะจองก่อนที่จะมีประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา ในว่าด้วยเรื่องของการกักตัว State Quarantine นะคะทำยังไงถ้าเราจองโรงแรมก่อนหน้านี้ไปแล้วคือจองไปทั้งหมดก็คือ สิบสี่คืนนะคะทำยังไงดีอันนี้ไม่ต้องห่วงถ้าจอง เอ เอส คิว นะคะ เขาคืนเงินในส่วนต่างในจำนวนวันที่เหลือนะคะมันเป็น มันมันเป็นเงื่อนไขอยู่แล้วมันเป็นกฎหมายอยู่แล้วนะคะตรงนี้นะคะเพราะมันเป็นเรื่องของบังคับกักตัวใช่ไหมอ่า ดังนั้นจำนวนวันที่เกินไปเมื่อลดจำนวนวันกักตัวลงดังนั้นเงินส่วนต่างตรงนี้ก็จะได้คืนมาอันนี้ไม่ต้องตกใจฝากบอกหลายคนไม่ต้องตกใจแต่ในส่วนของภูเก็ตไปคุยกันกับโรงแรมที่คุณจองอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะแล้วทีนี้ต่อมามีอีกเรื่องนึงที่หลายคนทักเข้ามาเยอะมากนะคะว่าเออแฟนเข้ามากักตัวแล้วเราคนไทยอยู่ประเทศไทยอยากไปนอนกับแฟนได้ไหมอยากเข้าไปกักตัวกับแฟนได้ไหมนะคะอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนอยากจะไปกักตัวกับแฟน อยากไปนอนกับแฟนนะคะเอ่อพี่จะไม่ตอบแบบฟันธงเพราะว่าในในในแต่ละครั้งมันก็มีเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆคือเมื่อก่อนถ้าไม่จดทะเบียน นะคะถ้าไม่จดทะเบียนแม้แต่เดินทางมาด้วยกันเขาก็ไม่ให้พักห้องเดียวกันนะคะ อ่าแล้วทีนี้คนที่อยู่ไทยจะไปนอนกับแฟนเขาก็ไม่ให้ไปนอนต่อให้เป็นสามีภรรยาเขาก็ไม่ให้ไปนอนนะคะ แต่นะคะตรงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เห็นหลายคนบอกว่าเออสามารถเข้าไปหาได้เออไปหานะไปไปได้แต่ว่า เออเข้าไปพักด้วยได้ไหมอันนี้พี่ก็ไม่ได้การันตีฉะนั้นถ้าใครอยากได้คำตอบแบบนี้ไม่ต้องถามพี่นะคะไปถามโรงแรมดีกว่าว่าเขาจะยินยอมให้คุณเข้าไป กักตัวเข้าไปพักกับแฟนได้ไหมแต่ที่แน่ๆการที่คุณจะต้องเข้าไป คุณมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นค่าตรวจโควิด test หรือ เป็นค่ากักตัวนะคะค่าโรงแรมมีจ่ายเพิ่มแน่ๆคุณมีรายจ่ายเพิ่มแน่ๆคุณคงไม่ได้เข้าไปแค่นอนฟรีแน่ๆคุณก็คงได้จ่ายพอๆกับฝ่ายชายจ่ายนั่นเองนะคะ อันนี้คือถ้าเขายินยอมคุณมีรายจ่ายแน่ๆดังนั้นพี่คิดว่านะคะพี่คิดว่า เอ่อน่าจะป้องกันตัวเองก่อนดีกว่ารอให้เขากักตัวเสร็จค่อยเจอกันก็ได้เพราะว่าถ้าเขาฉีดวัคซีนแล้วก็แค่เจ็ดวันเนาะรอได้เนาะ เออถ้าเขายังไม่ฉีดวัคซีนก็รอสิบวันแต่สำหรับตัวพี่เองนะคะสามีเดินมาเดินทางมาเมืองไทยสองรอบแล้วก็คือในปีนี้นะคะครั้งแรกก็คือกักตัว เอ่อสิบสี่วันนะคะก็กลายเป็นสิบห้าคืนนั่นแหละนะคะแล้วมาในคาบเกี่ยวในตอนเขาเปลี่ยนแปลงกักตัวเลยสิบวันน่ะแฟนพี่มาคาบเกี่ยวแค่วันเดียววันเดียวก็ยังขอเลื่อนเป็นกักตัวสิบวันไม่ได้ก็ยังต้องกัก สิบสี่วันเหมือนเดิมในคราวนั้นนะคะโดยส่วนตัวพี่ พี่ไม่มีความคิดว่าจะต้องไปกักตัวกับแฟนหรือไปนอนกับแฟนคือรอได้เราไม่ไม่ซีเรียสพี่ไม่สนใจตรงนั้นนะคะพี่สนใจเรื่องความปลอดภัยของตัวเราและตัวเขาเป็นหลักนะคะ แล้วรอบนี้นะคะจะมาอีกเนี่ยค่ะเดือนหน้าต้นเดือนหน้าก็จะมากักตัวสิบวันเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
เขาไม่ได้ฉีดวัคซีนเนาะทั้งพี่และแฟนก็คือไม่ฉีดวัคซีน
ค่ะติดต่อว่าไงคะ
และเราก็ไม่มีความคิดว่าอยากจะฉีดวัคซีนเพราะว่า
ค่ะได้ยินไหมคะ
เราเรายังมองว่าเป็นเรื่องของการทดลองใช้อยู่ก็ก็ยังกลัวจะมีผลกับร่างกายอยู่คงรอไปอีกสักพักอันนี้แต่หลายคนเขาก็แบบเออ
เอ่อตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะ
กลัวถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็คือกลัวแต่ถามว่าตัวพี่ก็ไม่ออกไปไหนนะคะพี่ก็เฝ้าระวังก็คือดูแลตัวเองเพราะว่าให้มั่นใจก่อนก่อนที่จะตัดสินใจฉีดวัคซีนเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ยังเห็นผลข้างเคียงเยอะหลายคนอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนลูกค้าพิมพ์ พิมพ์แชทมา
ไม่ใช่ว่าจะไม่ฉีดก็พี่จะรอดูในอนาคตว่ามันเป็นไปในทิศทางไหนมากกว่าในเรื่องของวัคซีนเนาะตอนนี้ยังไม่ได้มีความไว้ใจในตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจตัวแฟนเองก็ไม่ยังไม่ตัดสินใจที่จะฉีดวัคซีนถึงแม้ว่าประเทศเขาเนี่ยจะฉีดไฟเซอร์ก็ตามนะคะก็ ก็เขาก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะฉีดเหมือนกันเพราะว่า จากคุณหมอหลายคนพูดในเรื่องนี้ก็ทำให้เราคิดเยอะมากพอสมควรเวลาพี่ฟังในการวิเคราะห์พี่พี่จะฟังหมอฝรั่งพูดมากกว่าเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะทำวิจัยเยอะและพูดเยอะนะคะพี่ค่อนข้างที่จะ ฟังข่าวทางทางต่างประเทศค่อนข้างเยอะข่าวทางไทยก็ฟังค่ะแล้วก็พี่ก็จะเอามาเปรียบเทียบแล้วก็วิเคราะห์กันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเชื่อข่าวลือสักเท่าไหร่ก็ก็ค่อนข้างจะใช้วิจารณญาณพอสมควร นะคะ แต่พี่ก็เห็นประเทศไทยนี้บังคับกันฉีดมากๆเลย แล้วก็การเดินทางข้ามจังหวัดในตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปเนี่ย บางหลายๆเขตพื้นที่ก็มีการบังคับ คือถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย นะคะ คุณต้องมีการกักตัว แล้วไม่ฉีดวัคซีนการเดินทางข้ามจังหวัดเองเนี่ย ต้องมีผลตรวจโควิด test แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ test ตรงเนี้ยเวลาเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ ถ้าตำรวจดักเจอหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาจะขอดู แล้วก็การไปถึงในเขตจังหวัดที่ที่เป็นเขตพื้นที่ควบคุมสีแดงอะไรเงี้ยจำเป็นต้องมีการกักตัวนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ปฏิบัติตาม ถ้าเรามีเหตุจำเป็นต้องเดินทาง เราก็จะปฏิบัติตาม เพราะเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นเองเนาะ พี่ก็ค่อนข้างจะระวังตัว หลายคนอยากจะมา อยากจะมาพบเจอพี่นะคะ อยากจะมาพูดคุยมาอะไรเงี้ย บางคนอยู่ไม่ไกลกันก็อยากมา มีหลายคน <coughs> มีหลายคนอยากมา แต่พี่ต้องบอกก่อนว่าพี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ไม่นานเรื่องของผ่าตัดมดลูกเนาะ เป็นผ่าตัดใหญ่ ดังนั้นพี่ก็ค่อนข้างจะยังกลัวคนแปลกหน้าที่เรายังไม่รู้ที่ไปที่มา ก็ก็ยังกลัวเรื่องของ <laughs> โควิด เพราะตัวพี่เองก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ถึงแม้ผู้มาหาจะฉีดวัคซีนแล้วพี่ก็ไม่กล้า เพราะว่าอะไร คนฉีดวัคซีนแล้วก็ยังสามารถนำเชื้อโควิดมามาได้ สามารถยังติดโควิดได้นะคะ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องปลอดภัยซะทีเดียว อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ จะมากักตัวที่ประเทศไทยนะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาหาพี่สองเคสแล้วนะคะ ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยและเข้าประเทศไทยไม่ได้ เนื่องจากเอกสารไม่ครบ ไม่ใช่สองเคสสิ ถ้ารวมที่ยังมาไม่ถึงไทยแต่กำลังจะขึ้นเครื่องอีกก็มีสี่เคส คือมีมีสี่เคสนะคะ ประเภทแบบจ่ายตั๋วเครื่องบินแล้วถึง เขาไม่ให้ขึ้นเครื่อง เพราะเอกสารเข้าไทยไม่ครบขึ้นไม่ได้ แล้วก็ยังมีอีกอ่าสองเคสที่แบบขึ้นมาได้แต่เข้าประเทศไทยไม่ได้ อันนั้นก็เป็น ในในส่วนถ้าในส่วนของคนต่างชาติ ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ แต่เป็นคนไทยอยู่สอง เป็นต่างชาติอีกสองนะคะ เหตุผลมีมีมีแตกต่างกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือว่าอย่างต่างชาติที่เขามาให้พี่จองโรงแรม ในเครือของ เอ เอส คิว ให้เพื่อที่จะมากักตัวด้วย แล้วก็มาเพื่อจะมาทำงานที่ไทยนะคะ จะมาเป็นครูสอนภาษาที่โรงเรียนที่ไทย วีซ่าที่เขาทำเข้ามาคือเป็นวีซ่า non B ก็คือวีซ่าเออไม่ใช่ วีซ่าที่เขาจะเข้ามา คือคือเขาได้เป็นแบบ ใช่ใช่เออใช่ non B ที่เขาจะเข้ามาใช่ ถูกต้องเข้ามาด้วย non B ก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้ในในเรื่องงานเขาไม่ไม่ได้นำเอกสารเข้ามาเลย ไม่ได้เตรียมมาเลยในเอกสารเรื่องงาน แต่ทีนี้เขาเตรียมมาเฉพาะในส่วนของ ในส่วนที่พี่เตรียมให้ก็คือใบ ซี โอ อี ใบโควิด test ใบตอแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเข้าไทยที่พี่เตรียมให้ประกันชีวิตอะไรเงี้ยค่ะที่พี่เตรียมให้อันนี้มันเป็นส่วนพี่ดูแลเขาในส่วนที่เขาจะต้องมากักตัวนะคะคือเขาไม่ได้ทำวีซ่ากับพี่เขาทำของเขาเองที่ประเทศไนจีเรียก่อนเข้ามาดังนั้นในส่วนที่เขาทำของเขาเองในส่วนวีซ่าแล้วก็งานที่เขาจะมาทำมันเป็นส่วนของเขาดังนั้นพี่ไม่ได้ดูแลเอกสารด้านนั้นให้เขานะคะและเขาก็ไม่ได้ปรึกษาพี่ตรงนี้เขาขอความช่วยเหลือเราเป็นเรื่องๆเราก็จัดให้เป็นเรื่องๆแต่พอมาถึงตมแล้วตมสัมภาษณ์แล้วเห็นวีซ่าคุณเข้ามาทำอะไรเงี้ยพอเอกสารเกี่ยวกับงานไม่มีโชว์ให้เขาก็ให้กลับประเทศบินกลับประเทศไปและตอนนี้ก็ <laughs> พี่ก็ต้องมาทำเรื่องเลื่อนการเข้าพักของโรงแรมให้ใหม่เปลี่ยนใบ ซี โอ อี อะไรพวกนี้ใบ ใบประกันนะฮะใบประกันให้ใหม่อะไรเงี้ย นะคะเขาก็ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมาใหม่นะคะก็เดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วค่ะเนี่ยต้นเดือนหน้าอันนี้ก็คือความความที่ไม่ได้รอบคอบไม่ได้เช็คตัวเองว่าตัวเองมาทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเวลาตมสัมภาษณ์ก็ผ่านเข้ามาไม่ได้เนาะแล้วอีกเคสหนึ่งเป็นต่างชาตินะคะเอ่อมาจากสหรัฐอเมริกานะคะก็คือใช้เอเจนซี่ที่สหรัฐอเมริกานะคะค่าใช้จ่ายจ่ายไปแล้ว สามแสน นะคะแล้วมาถึงคือเข้าไทยไม่ได้แล้วทางแฟนฝ่ายผู้หญิงก็ก็โทรหาพี่แต่เช้าเลยวันนั้นก็บอกว่าแฟนบินมาถึงไทยแล้วเข้าไม่ได้พี่ก็ตกใจเออเข้าไม่ได้เกิดจากอะไรอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่มีใบ ซี โอ อี นะคะแล้วก็เอกสารหลายๆอย่างเกี่ยวกับการกักตัวคือไม่มีนะคะทางตมเขาไม่ให้เข้าประเทศต้องบินกลับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อพี่ก็เลยถามว่าใครใครเป็นคนทำเอกสารให้ทำกันเองหรือเปล่าไม่ค่ะจ้างเอเจนซี่ทั้งเรื่องของการจองโรงแรมทางทั้งการทำวีซ่าเข้าไทยพี่ก็เลยว่าเฮ้ยถ้าต่างชาติต้องการเข้าไทยเนี่ยถ้าเขาอยู่ประเทศที่เป็นที่สามารถเข้ามาได้ด้วยวีซ่า exemption เนี่ยต้องให้คนไทยทำให้เท่านั้นนะมันถึงจะชัวร์ว่าเอกสารคุณจะไม่ตกหล่นซึ่งพี่ทำให้ฝรั่ง เข้ามาไทยหลายประเทศมากๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเยอรมันเบลเยียมอังกฤษอื่นๆอีกหลายประเทศแคเมรูน ไนจีเรียหลายประเทศพี่พี่ทำให้ มาเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะรู้ว่าการแต่ละประเทศประเทศไหนเข้าไทยได้ด้วยวีซ่า exemption มาแล้วกักตัวกี่วันเอกสารอะไรบ้างที่จะต้องเข้าไทยอะไรเงี้ยอย่างเคสนี้ก็เลยเงิน สามแสน ก็ศูนย์ไปแต่เขาก็ ที่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเขาไม่จ่ายโรงแรมแต่คนคนที่ทำวีซ่าคือโอนเงินให้หมดแต่เขาก็ไม่จ่ายค่าโรงแรมให้อะไรเงี้ยที่จะมากักตัวที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ก็สูญเงินไปเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายเอเจนซี่เขารับผิดชอบให้แค่ในในเรื่องของการซื้อตั๋วเครื่องบินให้ใหม่นะคะก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินให้ใหม่ของ เอ่อทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็คือฝ่ายหญิงที่อยู่เมืองไทยก็คือตัดสินใจที่จะไปเจอกันประเทศอื่นเขาก็เลยเป็นซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับแต่รวมๆแล้วพี่มองว่าตั๋วเครื่องบินต่างๆนะมันไม่ถึงหรอกนะคะสามแสนนะต่อคุณสามารถบินเที่ยวได้อีกหลายรอบเลยทีเดียวเพราะว่าตั๋วเครื่องบินมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะแล้วก็ค่าจองโรงแรมเองมันก็ไม่ได้แพงมากมายขนาดนั้นเพราะว่าช่วงนี้ค่าโรงแรมเนี่ยก็คือถูกมากนะถูกลงเยอะเลย ดังนั้นพี่จะบอกว่านะคะใครที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติที่กำลังจะเข้าไทยต้องศึกษารายละเอียดเข้าไทยไม่ใช่ว่าประเทศคุณไม่ต้องขอวีซ่าเข้าไทยแล้วคุณก็จะมาท่งๆเลยไม่ใช่ณช่วงนี้คือในช่วงของโควิดดังนั้นเอกสารที่จะต้องถือเข้ามาประเทศไทยมีหลายตัวและสำคัญมากและต้องทำล่วงหน้าก่อนเดินทางเข้าไทยสิบห้าวัน ถ้าน้อยกว่าถ้าทำเรื่องน้อยกว่าสิบห้าวันมีความเสี่ยงที่เอกสารจะไม่เสร็จดังนั้นทางสถานทูตก็มักจะแนะนำให้ทำล่วงหน้าก่อนเดินทางสิบห้าวันดังนั้นนะคะก็ฝากหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่กำลังจะกลับเข้าประเทศไทยเองคุณเองก็ต้องทำใบ ซี โอ อี ก่อนเข้าไทยจองโรงแรมกักตัวเหล่านี้คุณต้องทำนะคะคุณไม่ทำไม่ได้นะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนไทยใบต่อแปดก็ยังต้องเขียนเข้าอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็นำข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการกักตัวเจ็ดวันแล้วก็สิบวันรวมถึงการ เอ่อเดินทางเข้าไทยสำหรับคนไทยและคนต่างชาติในเรื่องของเอกสารเตรียมจะเข้าไทยนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเผื่อจะได้ไม่ตกหล่นเพราะว่าพี่ขนาดพี่ทำคลิปเล่าเรื่องนี้บ่อยๆทั้งในช่อง TikTok นะคะและในช่อง YouTube ก็ยังมีคนตกหล่นอยู่ดีดังนั้นใครที่มีปัญหาก็คือเอ่อไม่มีที่จองโรงแรมไม่รู้ว่าจะจองโรงแรม เอ เอส คิว ได้ที่ไหนนะจะจองโรงแรมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ไหนอะไรเงี้ยอยากจะใช้บริการพี่พี่ยินดีให้บริการในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะก็เข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะอย่าทำเอกสารผิดๆถูกๆเข้ามาไม่งั้นคุณจะถูกส่งตัวกลับแล้วก็ไม่สามารถเข้าไทยได้อันนี้ก็ ฝากนะคะฝากแจ้งเตือนส่วนใครที่ไม่อยากจ้างอยากทำเองก็ศึกษาหาข้อมูลความรู้เยอะๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็แนะนำว่าให้ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเดินทางเข้าไทยดีกว่าเนาะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็นำมาฝากกันไว้ไว้ไว้เป็นความรู้เป็นการอัปเดตข่าวสารใหม่แล้วก็ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอีกต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ